สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับปอจากเพจ LazyBear ครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ยังอยู่ในเกม Artery Gear Fusion นั่นเองนะครับโอ้โหคลิปนี้นะครับไม่ทำไม่ได้แล้วนะครับผมต้องบอกว่าคลิปก่อนที่ลงไปนะครับ Ginga ตีบอสชั้นแปดชั้นเก้าเนาะนะครับผมลืมเปิดอุปกรณ์ให้เพื่อนๆดูนะครับโอ้โหเพื่อนๆถามมากันเต็มเลยนะฮะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอุปกรณ์ของผมเนี่ยยังไม่ได้ฟาร์มอะไรเลยนะครับใช้ของแบบเท่าที่มีนะครับก็เลยแบบเออไม่ได้ไม่ได้กะจะเปิดให้ดูนะครับงั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูทุกตัวละครเลยนะครับสี่ตัวนะครับที่ใช้ลงบอสนะเริ่มจาก Ginga นะครับผม แม่นะครับ <laughs> อ่ะเริ่มจาก Ginga นะครับอ่าจะมีในส่วนของ เอช พี นะครับอยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อย เนาะ speed หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ crit damage สองร้อยเจ็ดสิบสองนะ cri critical เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วก็ gear scroll นะครับก็จะเป็น gear scroll แจกฟรีหมดเลยนะครับสองเซตนะครับเซตแรกเนี่ยเป็นเซตของ quest ราชินีนะครับคือตรงนี้นะครับ pre นี่นะครับตรงนี้เนาะ step ที่หกนั่นเองนะครับ Striker อ่า Armament นะครับเซตนี้เลยนะครับก็เอาเอาเซตฟรีเนี่ยมาบวกสิบห้าแล้วก็ใส่เลยนะครับ ส่วน ตรงนี้สองอันนี้นะครับ Critical นะครับอันนี้ก็ได้มาจาก quest Rookie เนาะนะครับผม quest Rookie เพื่อนๆน่าจะมีกันอยู่แล้วนะครับ ตัวที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของชิฮายะใช่ไหม อ่ะชิฮายะนะครับก็ใส่ของประมาณนี้นะครับ ที่ผมบอกว่าต้องบิวให้ speed มันนำนะครับผมก็เลยใส่เซต speed แบบ เท่าที่มีอะครับผมผ่าน ผมผ่านมาฟาร์มไม่กี่รอบครับก็มีอะไรก็หยิบมาใส่ก่อนแต่ที่สำคัญก็คือ Status เอ ซี ซี นะครับตรงนี้นะครับทำให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เยอะเท่าไหร่ก็ ให้ได้เยอะยิ่งดีนะครับเพราะว่าเราเล่นชิฮายะเป็นตัว debuff ใช่ไหมนะครับถ้าตัว เอ ซี ซี เนี่ยเยอะนะครับโอกาสติด debuff สูงมากนะครับแล้วเพื่อนๆเนี่ยเวลาปล่อย auto นะครับโอกาสที่ชนะเนี่ยตลอดบ่อยมากครับแค่ขอติด debuff นะครับผมแล้วก็จะทำ one shot ได้เลยด้วย Ginga นะครับอ่า speed ของผมก็จะเป็นหนึ่งร้อยหกสิบสองเนาะสูงสุดเลยนะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆนะครับผมจะใช้อ่า item ที่มัน ไม่ได้ดีมากเห็นไหมแต่ว่าบวก stat เอ่อ status เอ ซี ซี เนี่ยเห็นไหมครับ พยายามหา item ที่มันบวกอะ speed เนี่ย status เอ ซี ซี อย่างเงี้ยไว้ก่อนนะครับซึ่งไม่ต้องบวกเยอะครับเอาแค่ตรงนี้พอนะครับ เพราะมันไม่ได้เป็นของที่ดีไงผมก็เลยไม่ได้อยากเปิดให้เพื่อนๆดูไง <laughs> เห็นไหมครับประมาณนี้นะครับ เนาะโอเคนะครับสองอันนี้ก็ใส่แค่นี้แหละครับ <laughs> นะอ่ะตัวที่สามก็จะเป็นในส่วนของอลิสนะครับ <laughs> อลิสผมใส่แบบนี้เลยนะครับยังไม่ได้บวกไม่ได้อะไรเลยนะครับใส่เป็นเซต speed นะครับให้มันเป็นอ่า อ่าความเร็วอยู่ในระดับสามของทีมคุณนะครับตอนนี้ speed อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเห็นไหมนะครับแล้วก็ใส่อะไรก็ได้นะครับผมพยายามใส่ที่มันเป็นอ่า ถ้ามันถ้าถ้าจะตีบวกนะก็ใส่ที่เป็นแบบเป็นเลือดเป็น defense เป็นเอ่อ speed หน่อยก็ได้ครับเอาที่แบบว่าให้มันอยู่ใน ระยะที่สามของการออก skill อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ประมาณนี้นะครับ กากๆเลยครับไม่มีอะไรนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวสุดท้ายนะครับมอริสนะครับมอริสก็เป็นเอ่อเซตเลือดแจก quest rookie แรกๆอะครับสี่ดาวเนี่ยครับผมก็บวกหกไปอย่างนี้นะครับ ให้มันได้ เอช พี เยอะๆนะครับ Defense เห็นไหม อ่านะครับเลือดก็จะเลยเยอะหน่อยนะครับอยู่ที่อ่า หมื่นสองพัน นะครับซึ่ง speed เนี่ยมันจะอยู่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเนาะซึ่งต่ำสุดเลยครับเพราะว่าจะให้มอริสเนี่ยเป็นตัวสุดท้ายอยู่แล้วนะครับผมอ่านะครับก็ประมาณนี้นะครับไอเทมตัวละครของผมนะครับก็ขอโทษด้วยนะครับที่ลืมใส่ในคลิปนะครับไม่คิดว่าจะโอ้โหคนจะหามเยอะขนาดนี้นะครับยังไงก็ถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในทำคลิปต่อต่อต่อไปเนาะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ